ซื้ออะไรจ๊ะยินแววๆเมื่อกี้ซื้อตาดำเลยเนาะ เออ จักปีละจ้าสาวตาดำ
สิเก่า
อีบุญเพลงกระเป๋าฉัน
เอตเวียกเนาะ
ถ้า
ความปลอดภัยเด้อ ท่องเที่ยว
ไหลแล้วกันน้ำไหลออกไปทางพุ่นเลย เมื่อนี้ก็อากาศก็
ที่มีเพิ่แต่ว่าเขาไปเลี้ยงเลยแต่ว่า
เออ เออ
ได้สวดฟ้า
เออ เดี๋ยวพี่น้อง ตอนนี้ก็จะเป็นช่วงเช้าแล้วเมื่อคืนเท่านี้ทงไซนอนอยู่นี่เนาะ
นอนอยู่นี่ยุงไหล
เนี่ยพี่น้อง อ่ะพี่น้อง สบายดีพี่น้องมาพบกับบ่าวสุขสันต์อีก อี พี หนึ่งพี่น้องตอนนี้บ่าวสุกกะต่อจาก อี พี ที่แล้วก็คือบ่าวสุกนอนอยู่เฮือนลุงเนาะลุงของบ่าวสุกอยู่นครหลวงเวียงจันทน์เองพี่น้องว่ามื้อนี้เนาะเราจะเดินทางไปที่ไซยะบุรีพี่น้องแต่ว่าช่วงเช้านี่กะ อ่า กินข้าวกินน้ำแล้วก็เกี่ยมจะออกไป ไม่ได้แต่งข้ามเลยครอบครัวก็นอนอยู่นี่บ่าวสุกก็นอนอยู่สันเทิงเนาะนอนอยู่สันเทิงกับพ่อไปไปเบิ่งว่าเพิ่น กำลังทำอะไรกันกินอยู่ อืม เออ <laughs> เรากินข้าว เลยเลย
ไม่ค่อยไม่ค่อยเอาไป
นี่โทรศัพท์เราโทรศัพท์อยู่สินะเออเออ กินข้าวเช้าเนาะ โอ้หลายคนฮะ สบายดี
สุขสันต์ฝันเห็นสาวลี จนลืมตื่น
ตื่นตื่นได้ทำอะไรดู
ของกินหลายๆแนว หลายอย่างหลายแนว
หลายอย่างเลยเนี่ย
อ๋อหนึ่งเข้าหนึ่งน้ำมาเลยแต่ว่า ตื่นมาก็เออเฮาจะกิน
กินแล้วปะ
โอ้ยแป้ง
ป้าซื้อกินแล้ว
แป้งในบุรุษ
หอดน้ำมันทะลุมาหอดเดี๋ยวจะบอกกินเลยนะไปการเลยไปเรียกไปการไปหากิน
อันนี้ผู้ใดก็เพาะบ่บ่อันนั้นนี่บ่ได้นี่
เอาไปท่าให้ลูกมันมานุ่งเข้าให้กิน บ่คืออะไรได้ยุคสมัยนี้อ่ะ
ใช่กันยังใช่
เออลูกคือคือลูกเบอร์ได้
แต่นะ
ต้องบอก
อืมจนตัวนี้อยู่
แป้งเนี่ยเขาห้ามเลยเขาบ่ได้สน
หาเงินเนี่ยยุคยุคสมัยทำบ่คือเฮาสิเก่า
บุญเพลงกระเป๋าฉัน
เอตเวียกเนาะสมัย
ยังถ้า กินแห้งลูก
เออโอ้ย
หลาย
อย่าเทหน้ากันแม่เทหน้ากันเดินทางต่อ
แต่เขาไปหาได้เงินได้คำเขายังฝากยังส่ง
เพิ่นก็พูดละสามป่อง
ดี นั่นแหละ
เราไล่มาพูดละสองป่องเด้บ่มีไผกิน
ค่อยแล้วทิม
เปิดจนลูกเขาแป้นนั้นบ่มีได้แป้นนี้ลูกเปิดลูกเคย
เอ็นเวียกเมื่อยนะ
เขาเลี้ยงมือ
ก็หันได้พวยอ่อนนะไม่ไม่เหลืองขนาด ว่าเออจุด เอาลูกปื้อมาโตก็ยังได้ลึกนึงเขาคือเก่า อ้าวจะบ่ได้ลูกได้
แม่นลูกเขาเอเด้อแปด
หรือถ้าลูกเพื่อลูกนึงเขาให้กิน
เกลือปะเกลือ
กินแล้วเด้ป้ากินข้าวหวานงานสี่แล้ว
เขา
ตัวนี้ให้เขาไปเช้า
มา ทำเนาะ
เออ
กินแต่เจ็ดโมงไอ้น่ะไปเลี้ยง
เขาไป
อื
ไอ้
ม
เขาไปแต่เด็กเขาไปเลี้ยงแม่เลยสี่สิบมานี่นึง
เออเขาก็ไปเรียกไป
มันโมเมนต์คนแต่แป้นก่อนเลยเนาะว่าเอาลูกไผ่มากแหละ
แมน
มันนึ่งข้าวให้ย่ากิน
บ่มี
เดี๋ยวนี้โมมี่แล้ว
มีอะไร
เข้าแล้วเอ็ดกินแล้วไปหาแต่ฟืนแต่หลัวแต่สมัยก่อน
ยุคนี้
บ่มีเวียกหยัง
เขาเขาก็บอกกินนั่นน่ะ
เขาก็กินกับกูบ่กินน้ำเฮา
เขาหากินเอง
อยู่นี่ไหมคันแตงกินนี่
มากินข้าวลูก
ทำอะไรก็ซ้ำท่านในตัวเย็นสามมื้อคือเขา
เขาบอกกิน บ่กิน
เมื่อยแล้วไปที่
คนเก่าคนแก่เนี่ยจำนวนหนึ่งยังบุกเข้าใจ
ใจเอาเออแม่น
ยากหน่อยนึง ไปอันนาร่วมสำรวจอันนา คืออันสองผู้เมียลูก ไม่ปื้อนะลูกไทยนะ
เออว่าสิหากเนาะ
วันนี้ไอ้เมียญาหันละคือว่าหันละบ่คนบ้านนอกมาไปอยู่บ้านอันนคร ยังอยากเฮยคือเก่าหัน
อืม
ลูกหลานมาเหมือนเน็ตกินเอ็ดอยู่
อืม
เออลูกเตเด็กเจ้า
ทันคนได้บ่ทันคนได้บ่ทันลาทันการเนาะบ่ทัน
ได้
แขกมาแล้วก็ไม่จะสร้างซื้อเอา
ยังเข้าใจนะฮะแต่บ่ได้แต่บ่คิดเดียวได้คนสมัยนี้สมมติ คือเฮาได้แบบคือเฮาแต่เก่าบ่แม่นได้
ยุคใหม่เลย
ยุคใหม่เขา
จากลูกปัวลูกข้าวเลยเสีย
ของกิน
มันอาบน้ำแต่งตัวไป
ของกินเขาก็มีขายทุกอย่าง
แต่งกินลูกไปโรงเรียนค่อยเอ็ดทำเม็ด
เออ
โมเมนต์เบาอันแรกแมงบ้านไป ประกอบในค่อยคือกันคือเดียวซอยน้อง
ได้ได้ยินนั่นแหละ
เอ็ดอัน
บัดนี้เฮา
เอ็ดลูกไปโรงเรียนมา
อยู่หลังเฮือนกะ อยู่หลังเฮือนลุงก็มีเฮือนป้าอีกหลังหนึ่งพี่น้อง เลยไปไปอยู่หลายคนมาไป
ที่มีเพิ่แต่ว่าเขาไปเลี้ยงเลยแต่ว่า
เออ
มีไอ้เขาไปเลี้ยงเดี๋ยวแล้ว
กำลังเสียงาน โอ้ผมมาคักเนาะ พี่น้องเดี๋ยวขอขอเบิ่งให้กันเลย เอ้าคือมีหลายหลังเลย คือมีหลายหลังให้เฮือน
เออพี่น้องเด้
เออ
มันเป็นพี่น้องทางเบียร์ลุงไข่
เออแม่นนะเฮ้ย บ่เขาแอบถามเขาแอบคิดในใจอ้าวเราบ่แม่นลูกเรา บ่ได้ถาม
มันเป็นพี่น้องทางเมีย
เออ
ช่องล่างเป็นทางลุงไข่เด้เทินล่างเนื้อข้าวกอกกับพระเอียง
เออ เด้อ
กันนี่แหละเรียนกันตอนเดียวกัน
เออ เอาเฮือนเอื้อนอยู่บ่ไดอยู่น้ำเดียวนี่เลยบ่
ฮะ
อยู่อยู่น้ำเฮือนลุงไข่เลยบ่
ก็เงินเอ้ยเอ็นนี่ อันนี้เงินเอ้ยเอ็นเงินพระเอียงอยู่เด้อเขากอก
เออ อันนี้อันหลังนี่มันเฮือนได้เนาะเออบ่บอกกะบ่ เออเออเออแม่มก็เลยน้องผู้ที่สี่เนี่ยนะเออทุกเทื่อบอกมาเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขับใจให้พี่น้องอ่าอยู่พี่เนาะป้าเนาะ
ได้ครับประกอบเราเนาะ
เออ
ต่อต่อไปทำไม
เอาเฮือนเท่าตั้งห้างเฮือนประกอบตั้งห้างอีกปะ
แมน
เออเออ
แปะกันที่ซื้อวันคนกันมัน
เออ
ป้าป้าซี่อันนี้
อันนี้เฮือนภาษี
อันนั้นเฮือนประกอบ
เออ
ได้สวดป้า
เออเออเออ
ได้เห็นประกอบ
เออ
ประกอบยังไม่ได้มีคนเนาะเรียกไม่ได้
เออไปเรียกไปแล้วข้ามข้ามกับทางมาเนาะ
อืมทำเขาจะมาที่โมงเขาจะมา
เอออ้าวอันนี้ก็มีทางมาเนาะ
ทางเข้าไป
เออแสดงว่าเข้าทั้งนี้เนาะโซเกอร์เนาะ
ก็มาไปเอาลงห้อยด้วยไปตลาดป้ากันย่างไปบันคือเลยขี่รถขี่บาง
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเอออยู่กับหลาน
อืมแม่ลูกลูกสิ
เออ
สบายดีไหมลูก
สบายดีสบายดีเออ
ลาเขา
พอดีปิดเฮียนสงสัยเนาะเอาเป็นผู้นี้ลูกล่าวะเออ
ลาสิ
ถ้าพูดน้อยเลยสะ
คนลูกลูกค้ำนั่น
เออ
เดียว
เออ
ลูกค้ำลูกประกอบไอ้เหมือนไอ้รองหลักสาวไอ้นี่
เออ
ไอ้นี่ยังนอนอยู่ไอ้นี่
เออเอ็ดถูกเอ็ดแล้วอีกเนาะเท่ากันเนาะ
อืมอยู่อยู่ได้แหละทำพวกเกาะกันข้างตัวในกี่ก็
เออ
วันในกี่ก็มี
ผมมาคักเนาะ
ช่วงจะนี้บุไก่ไปนอนนี่
เออ
มีของนี่
เออมีห้องต่างหาก
ไอเดียวส่วนนอนนั่น
แต่สิหลายคนอยู่เนาะแต่พูดแล้วก็บ่อยู่เนาะปะเนาะ
ก็บ่มีส่วนนะ
อืมขับไปเรียกมา
สี่อ่ะอีอันจอดกับไอ้รองพี่นันอันพอทำมากินดองมันก็ไม่อยู่มันพวก
เออ
ก็ยังไปส่งไม่ลูกตุยซี่ก่อนยังไปส่งครอบครัวมันซี่ก่อน
หูเข้าไปเนาะ
คน
ค่ำจังได้มา
อืม
เออ
แค่อันพ่อไม่รอดแบบนี้
เออคักคักคัก
พอว่ามันได้เช่าห้องแท้โอนพอว่ามันได้เช่าห้องเปิ้ลเห็นมันน้อยก็เป็นหนึ่งเล่าตัวทำ
คักอยู่อ่าแต่ไปนี้ไปก่อนเด้อไปมื้อหน้าจะมาหยามไหม
เออโชคดีเด้อเดินทางด้วยความปลอดภัยเด้อท่องเที่ยวให้มันม่วนม่วน
เลยไปไปก่อนมื้อหน้าจะมาหยามกันใหม่บายมาทางนี้บ้านนางแน่
ยังมาหาแม่
เอ็ม
เอาอันนี้อุ้มเอา
เดินทาง
ขนมอ่ะขนมอ่ะ
ขนมอ่ะอ่ะอ่ะ
ขนมอ่ะขนมอ่ะ
ห้องเลยเนาะ
ไปสบายดีด้วย
อืม
สบายดี
เด้อ เลยเลย
บ๊ายบายเนาะบ๊ายบายเวียงจันทน์ สบายดีเนาะ
กำลังไปไซยะบุรีต่อตอนนี้ก็อยู่นครหลวงเวียงจันทน์
ที่เดินทาง กดเลยกดออกเออ
สุวรรณี
สุวรรณี
ใช่เนี่ยคือเดียวกับยูตะแขกวะ
บา ลูกชิ้น
สองคน
น่าน้ำคือแพงแม่เอ้
นั่นเฮียนหรือหอมเลยครับ
บ้านเมืองเถอะเขาทำเป็นน้ำมัน
โอ้เมืองปากลาย
หากินแถวนี้บ่
ห้าสิบกิโลเมตรพี่น้อง
งานเด็กน้อยยากมาก
ห้านคนท่าน
เออ คนกอง
อันนี้มันเฮือนยังเป็นเมืองมืดป่ะ
สารคามอ่ะ
เมืองสารคาม
บอกสารคามเนี่ย
เมืองสารคาม
เมืองเลย
สารคามคือมันเนี่ยไปอีก
อืม หากาศสี่แยกมาพี่น้องไปเดี๋ยวลองไปกินข้าวก่อน
นุ่งกินเผลอเอาตัวเฮา
ไปเท่านี้
ข้าวลูก ปกคอไปกัน
ไป
ไปไป
กินเฟอร์นะลูก
ทำไส้ ทำไส้ ตื่นตื่นหอดแล้วหอดแล้วหอดแฮนอาหาร
ไปบ้านกินข้าวนะ
ชุก คลิปตาดไอ้นี่นะ
อืม
คนเบิ่งน้ำมื่นแต่ว่าซาวคนเหรียญบ่
เนี่ยนะ
อืม คนเบิ่งยอดวิวน้อยชั่วโมงน้อยแต่
อ่าพี่น้อง <coughs> กินเพลอ อ่าแต่แซ่บแบบนี้ ชิมแล้วเนาะยังเนาะ
อืมหลายๆนะของเพิ่น
<laughs> หลายกินเมื่อเมื่อเนาะ
หลาย เบิดอยู่บ่ลูก
ต้องลองเนาะต้องลอง แต่แซ่บเฝอน้ำตกพี่น้อง ทงทรายเพิ่นกินอะไรทงทรายมีเนาะ มีเกี๊ยว
มีรสชีสกับเบคอน
สามห้าพัน
อืม
สามห้า
ก็มีอ่าเฝอน้ำตกพี่น้อง อ่าพ่อ พ่อได้กินเฝอ
อันนี้แหละเปิดเฮือเขาเอิ้นนะ
คือกันพี่น้อง
เปิดเฮือแล้วน้ำข้น
ได้ชิ้นเปื่อยนะลูก
จิ้มมึงไหมมันสิแซ่บ
เดี๋ยวเนื้อเปื่อยนะ
แต่ว่ามันก็จะคล้ายคือเดียวค่ะแต่ว่าตัวนี้น้ำข้น
อืม การนี้ก็เฝอ
ผมยุ่งผมหยองเลยบ่ได้แบบ <laughs> เอาธรรมชาติ
เฝอธรรมดานั่นเอง
อาปากลูก อ้ำอาปากอ้ำเลย
อืมกินเฝอนะนั่งกินเฝอ
เฟอ
ป้อน
ว่าในเราบ่ลงรถแล้วเนาะ นี่ลงรถแล้ว
บ่บ่เอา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 ลูกเอ้ยอืม เอา
สี่แยกสแลนอยู่
ธนาคาร
นะ
เนี่ยเมืองธนาคาร
อืมสี่แยกเมืองสารคามเลยพี่น้อง <coughs> มาแวะกินข้าวอยู่นี่เนาะ
ถ้าเคยเย็นเอ๊ะเอ๊ะนะ
อยู่นี่ไปก็ยังไกลอยู่หน่อยเนาะประมาณเกือบเกือบร้อยป่ะ
ห่างจะประมาณแปดเก้าสิบ
ประมาณแปดเก้าสิบกิโลพี่น้องกะ จะฮอดเมืองปากลายเนาะอ่าหมู่บ้านของสาลีนี่
จะฮอดเมืองเพียง
เออไปฮอดเมืองปากลายแล้วจังฮอดเมืองเพียงเนาะ
ปากลายละหกสิบ
ปากลายประมาณนะฮะหกสิบกิโลพี่น้องกะ จะฮอดเมืองปากลายแล้วก็จากปากลายไปต่อ เมืองเพียงพี่น้องแต่ว่า <coughs> จากปากลายไปเมืองเพียงคือว่าทางอยากอยากยากหน่อยนึงเนาะ ทางอยากยากเลยพี่น้องมันจะเป็นขุมนะทางมันไม่ได้แปลงไปไหน ข้าวก่อน
สนุกนะเนาะ
เรียบร้อย ทางนี้ก็ได้เนาะ โอ้ย อันนั้นบนผู้ผู้บ่าวจะบ่ อันนั้นบนผู้บ่าวจะบ่เอามาเอาหิวนำมาบ่มีเนาะโอ้คิดว่ามันผู้บ่าว อ้าวซื้ออะไรจ๊ะยินแววๆเมื่อกี้ซื้อตาดำเลยเนาะ เออ จักปีละจ้าสาวตาดำ <laughs> มันบ่อายปานใดเนาะ อยู่บ้านบ้านอยู่ไกลบ่สาวตาดำอยู่ไกลอยู่เนาะเอออันนี้อีกผู้หนึงอันซื้ออะไรผู้นึง
บ่ใช่โอ้ย
เขาแหบเป็นนะเพื่อนเขาแหบความจริงมันก็บ่ได้อายดอก คักเลยเนาะ สาวตาดำพี่น้อง อยู่สี่แยกสารคามเนาะอยู่ในเฮิร์นสี่แยกสารคามนั่นเอง อ้าวผู้นั้นบ่ทันเห็นหน้าสักผู้นั้นอยู่โนนสวรรค์ เออบ้านโนนสวรรค์เนาะ สี่แยกโนนสวรรค์ อันนี้อันนี้เป็นเมือง
และหมูไฮที่กินจนหมอให้ได้ล้างด้วยเนี่ย
เมือง สารคาม เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้คือภาพแห่งความการันตีว่า
พี่น้องบ้า ขนาดเลย
แต่พอดีอิ่ม
ตักซ้าย
พอดีอิ่มเลย แต่เจ้าบ่ได้เฮ็ดเรียกละนางเลย เพราะว่าไอ้กินเบิดละ บ่ได้ล้างถ้วยอีกเบิด เออ
พี่น้องเรียบร้อยเช็คอินเรียบร้อยพี่น้อง สองแสนสามสิบหกพันพี่น้องทั้งหมดเลยเนาะทางของกินของอยู่ทางนั้นทางเนี่ย
อ๋ออันอันนี้แม่นเจ้าเอาตังค์หับบ่
อันนี้ของพ่อ ของพ่อจับให้เรา ไปก่อนสองสาวไปก่อนบ๊ายบาย อ่ะคิดคิดว่าสิบ๊ายบายกล้องเนี่ยบ๊ายบายบ๊ายบายเนี่ย ก็ได้ มันถือ ไปพี่น้องเดี๋ยวเดินทางกันต่อ อยู่ที่นี่เนาะเห็นอยู่ในป้ายก็คือ ที่ตรงไปทางนั้นพี่น้องนครหลวงเวียงจันทน์ร้อยสี่กิโลเมตรแล้วก็เลี้ยวขวาไปทางนั้นนะเพียงเนาะ สนคาม เมืองสนคาม สิบเจ็ดกิโลเมตรแล้วก็มาทางนี้เนาะเนาะ เมืองเนตรร้อย ร้อยกิโลเมตรร้อยกับสามกิโลเมตร เลี้ยวซ้าย นี่จะเป็นจุดที่ว่าสี่แยกเนาะ ไป ออกเดินทางต่อ
ตามน้ำโขง
เขาข้าม
ขัวส่งขัวส่ง
ข้ามไปฝั่งนั้น
ฝั่งไทย
ฝั่งลาวฝั่งนั้นกับลาว
หัวข้าม น้ำของ เมืองปากลายเนาะ
ครับ
ลาย
ของอะไร
ขัวต่อแผ่นดินลาว อีกแห่งหนึ่ง อีกแห่งหนึ่งมันอยู่ ปากเซ
ปากซักเนาะ ไทยเด้อ
เท้า
เมืองลาว
เอาเลี้ยวขวา
จะขวาไปทางนี้เนาะไป เมืองปากลายดูดิ
เลี้ยวขวาไปเมืองเพียง เลี้ยวซ้ายไปแก่นท้าว
น้ำเปียก ถ้ามีน้ำเลยโดด
อีกสี่สิบกิโลฮอดเป้าหมาย
แล้วก็ผ่านมาโดนเติบพี่น้องแต่ว่าเส้นทางอยู่เขตนี้มันกำลัง
ใส่นี่เพราะเฮ็ดให้น้ำเขาเจ้าอดเฮาอ่ะ
กำลังเฮ็ดนะกำลังแต่ง เบิ่งขี้ฝุ่น
ที่นี้มันก็เรียบร้อยแล้วใส่
ชนแดงเมื่อนอกเฮือนแคมทาง
ได้แล้วบอก
พี่น้องมาหอดแล้วมาหอดแล้ว น้ำปุ้นสะดอกมันมีน้ำอยู่ในสงสัย
ปุ่น อ่ะ
คือว่าคุณคุณอยู่นะ
น้ำปุ่นน้ำปุ่นน้ำปุ่น
คือสิบ่แม่น
คือสิบแม่นนี่
แม่น บ่แม่นรถแสมบ่
คือสิบ่แม่นคือสิบ่แม่นเหมือนตอนเราไปบ่อนน้ำแบบเก่านะ
น้ำมันปุ้นมันมันขึ้นมาจากพื้นดิน
น้ำเย็นน้ำ อืม
น้ำมันปุ่นออกจากกัน
น้ำหุ่นกันว่า
อืมน้ำ
น้ำ
คือว่า
น้ำน้ำหุ่น
ปุ้น
คือว่ามีบางหนึ่งนะบ่อนสงกรานต์วันที่สิบห้าค่ะ
น้ำปุ่นออกเป็นน้ำปูนน้ำหุ่นหุ่น
ปลายถึงแล้วแต่บ้านถึงบ้านตองเหลืองนะแต่น้อยมาถึงบ้านตองเหลือง
ปีก่อนอ่ะ ปีก่อน อืม ปีก่อนของ
ไปขายเบอร์
ปีก่อนวันที่สิบห้าเดือนสี่อ่ะถ้าจำไม่ผิดแล้วตอนนั้นเลยบ่อนเขากินเบียร์แล้วเขา ฟ้าน
บอกพี่น้อง ตอนนี้ก็มาฮอดแล้วพี่น้องนะมาฮอดแล้วน้ำปุ้นอ่าไอ้บุญนำระบามาท่าอยู่น้ำปุ้นนี่เด้อเพราะว่าจะน้อยจะเกี่ยมเข้าไปบ้าน ตองเหลืองเผาตองเหลืองพี่น้องไปหาซาวลี่นั่นเองฮอดแล้วน้ำปุ้น กำลังลงมาทีมงานเรากำลังลงมา
ไงอีหลี
ไหนโทนี่เป็นยังไง นี่โออิชิตั้งแต่เมื่อวานนี้ แกะออกมาจะไปกินในขนมเต็มเลย
หมวกโอน
<laughs> เดินทางมาไกลไหมนะ อันนี้คือบริเวณภายใน นะ อ่าอ่างน้ำน้ำปุ้นนั่นเองพี่น้องน้ำปุ้นนี่กะซึ่งมันมีน้ำมันมันมันปุ้นออกมาจากบ่อนั้นนะพี่น้องเพิ่นก็เลยมาก่อเนาะมาก่อให้มันจะเป็นน้ำไหลออกมาเออมันมีน้ำไหลออกมาจากมันน้ำมันบุ้นออกมาพี่น้องเพิ่นเลยก่อก่อเนาะเป็นบ่อนลงมาให้เราสามารถลงอาบน้ำลงได้แล้วกันน้ำไหลออกไปทางพุ่นพี่น้อง เมื่อนี้ก็อากาศก็โล่งเย็นดี บรรยากาศ สบายดีสบายดี
เอาสบายดีเด้อเด้อสบายดีเด้อโอ้ขอบใจเนาะ
แต่พี่น้องเห็นแล้ว
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
ก็ได้เนาะก็ได้ก็ได้โอ้อ่ะก็ได้โอ้ยพี่น้องเอาปิดปิดทางนี้ปิดทางนี้นี่ปิดปิดเมืองกองได้โอ้โหพี่น้องแม่นบ่แม่นบ่สุกตัวจริงบ่นี่นะเออขอบใจขอบใจที่มาเดี๋ยวนี้
สอรี่บ่ได้สั่งมาเข้าไว้อีกที่
โอ้มาไว้เรียบร้อยแล้ว
ไว้เรียบร้อย
เพิ่นเกี่ยมมักไม้เกี่ยมอาหารเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวนี้นะแล้วอัน เอฟ ซี นะว่าว่าไอ้ตัวว่าซั่นว่าบ่สุกสิมาได้จังได๋อ่าบ่ได้มาว่าซั่น
มาแท้
มาแท้พี่น้องอันนี้แหละ
ไก่พามา สามสี่ร้อยกิโลเนาะ
โอ้สองวันพี่น้องอันนี้เป็นวันที่สองพี่น้องเอ้ยเนาะเดินทางมาอันนี้แหละเพิ่นว่าพี่น้องเอ้ยศึกอ่าบ่ทันจบอย่าเพิ่งนับศพทหารพี่น้องเอ้ยเอออย่าติดอย่าตัดสินในสิ่งที่ทุกท่านนั้นบ่ทันฮู้เทื่อเนาะอ่าบ่บ่นับบ่ได้ตัวพี่น้องว่าความจริงพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าขอบใจเอาซะอีพ่อเด้
เดินเติมก็พูด
อีพ่อเด้
เดินเติมพี่น้อง
อันนั้นบ่
เกือบปีนึง
ใส่จะกินตำยุบเบิ่งช่วง
เออเออไปไปซั่นเอาไปไปนั่งอันเสมอยมันนึงก็ได้เนาะ
เสมอยก่อน
อันนี้บ่อีพ่อน่ะ
เลย
บ่ไปให้พ่อมันนึงก็เด้อพี่น้องเอ้ยอ่าอันนี้แหละพี่น้องเอ้ย
เลยเลย สบายดีสดเนาะ
สบายดี
โอ้ใหญ่เลยเนาะ
เลย
ชื่อว่าบุญ
มี
บุญมีพี่น้อง
บุญนำบุญรอด
ชื่อตามพ่อพี่น้องบุญมี
ยังบุญคงบุญ
หากนไปดองหากนไปดองมา
เลย
เออเออเออ
ผู้ใส่บุญออกน้ำนำน้าหมดเลย
ใส่บุญเบิด
มีบุญรอดอีก
เป็นว่ากันอันกันได้ลูกอีกตื้อผู้นึงขันเป็นผู้ยิ่งละเอาซื้อใบบุญด้วย
ใบข้าวก็มี
บุญมีเดี๋ยวพี่น้องจะบุญมีอ่าคือว่าเกือบบ้านในฮอดปีเนาะ
โดยบ้าน
ประมาณสิบเดือนวะ
เก้า
เก้าเดือนเนาะมาตอนนั้นเราเพิ่นไปเกิดลูก
แม่นบ่เฮือน
พอดี
น้ำมันปั๊มน้ำมันไปหน่อยนึงไงกันมือ
บนบนบนเสาตั้งตั้งอยู่หั่นนะ
แม่น
เออคิดว่าเฮ็ดจนสิแล้วยังเนาะตั้งเสาไว้ซื่อๆพี่กายก็คือว่าตั้งไว้เกี่ยมตั้งเนาะเกี่ยมตั้งเสา
แล้วได้เสา
เขาคิดว่าโอ้เพิ่นน่าจะเฮ็ดแล้วแล้วบ่วะกำลังกำลัง
ประมาณห้าปีนี้อีแล้วไปแล้วเป่าไห้
คักบ่
เจ๊นี่แพงหมดแพงหมดน้องอ่ะน้องผู้ชายได้
เราเอาไปดองน้ำบ่
ผู้ชายฮะลูก
ไปดองน้ำบ่เอาบุญมีเลยเนาะ
น้องผู้ชายหน่อยไหม
ไปดอง
แพงน้องผู้ชายหน่อยหอมแก้มน้องผู้ชายหน่อยบกาไม่อยากอยู่บกา
มีเสียงเพลงเนาะนอนรับเลยโอ้คักกันเลยบรรยากาศตอนนี้เป็นเวลาโอ้สิบหกโมงเจ็ดนาทีพี่น้องสิบหกโมงเจ็ดนาทีบ่ายสี่โมงเจ็ดนาทีนั่นเองพี่น้องอยู่บ้านพุ่นได้บ้านอันหน้ากล่องมันหน้ากล่องต่อมาอีกเนาะหน้ากล่องมีโซนใต้ทำโซนเทิงอีก
อัน ลงลงไปนี่มันมันจะเป็นคนทองย่างแล้วก็ต่อไปเห็นนากอง
อืมได้ได้ได้
น้ำสูงไม่จ่าแม่เอ้ยน้องเชื่อจะ
อืม
สามมือแม่แล้ว
เย้ฮอดแล้วน้ำ
อืม
ปุ้นน้ำออกบ่อนะพี่น้องฮอดแล้วปะเนาะ
ได้
ใส่พลังงาน
พูน
โอ้โอ้ไปก่อนก่อนไป
กำลังโอ้ลมกันพี่น้อง
ไป ไปเอ้ยไปกดเอ้ยไปกดไปกดเมียกันเอออ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนเด้อ ได้บ่
ได้บ่ได้บ่เอ้ยเอาได้ได้เอาขึ้นได้ได้บ่
ได้บ่
ได้
นี
มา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 โอ้ยอยากอุ้มเด
่ คือภรรยาของโอ้เพิ่นเพิ่นให้ก้ว่าเพิ่นกี่ให้ไง
บ่
บ่อันบ่เคยเห็นหน้าเลย
พอเพิ่น พอเพิ่นเพิ่นเพิ่นนิสัยอยู่ป่าต้นจนชินเคยนะไอ้เข้าไปอยู่หลายคนนี่เพิ่นเพิ่นยานแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
อันนี้น้องนกพี่น้องน้องนกกะ
อืม นี่เนาะนี
มาบ่เตียงมาตั้งแต่น้องนกนี่ยังบ่ทันถือผ้าซ้ำบ่
่ อืมอืมอืม
เนาะ เออบ่ทันถือผ้า
กำลังสิพากันเฮ็ดมันต้นมันยังหุ่นน่ะไปทางให้ไทยส่วนหุ่นน่ะ
อืม เตรียมสิไปเฮ็ดมันก่อเออ
เออ มันสับปะหลังพี่น้องเอ้ย
เอาบุญน้ำสิไปเฮ็ดหยังวะคือบ่ได้คลิปแล้วจ้างคนเอาน้องวะโอ้บ่ได้วะตอนนี้ตอนนี้เฮือนยังอยู่บนเก่า
อืม โดยนั่นแหละ
ตกเด้อ
เออแล้วก็เตรียมจะสร้างเฮือนเอ่อยกย้ายแต่ว่า
ยกย้าย อ่ายกย้ายมาอยู่บ้านนี่แหละ
แต่ก็บ่เป็นอย่างเดียวไอ้ไอ้ก็สิไปเบิ่งไปติดตามเบิ่ง
โดย
คนเฮามันก็ค่อยเฮ็ดค่อยสร้างแต่สิ่งที่สำคัญที่เบ้าถึงทำมามื้อนี้เนาะก็คือ เอาบ่สุก เอาหัวใจสาวลีมาฝาก
เนาะ
เออ
ดีใจดีใจดีใจ
เพิ่นยังบ่ฮู้ว่าพ่อบ่สุกมานำอืมทั้งพ่อทั้งเอื้อยมานำ
อืม อืม
เออ
พ่อเอื้อย
ถ้าไปเบิ่งน้องน้องลีพี่น้องว่า เพิ่นสิรู้สึกจังไดหั้นนะ
เดี๋ยวนี้น่ะน้องๆจะขออนุญาตเว้าก่อนเนาะเพราะว่าเดี๋ยวนี้หันหัวบ่าวสุกสิมาเลยอ๋ออนามัยเฮือนเกลียงหมดเลยเดี๋ยวนี้น่ะ
เออ เออ <laughs>
ส่วนเฮ็ดเงินก็เฮ็ดก็
จัดเออ จัดมักใหม่จัดน้ำท้าแล้วเดี๋ยวนี้น่ะเออเพิ่นว่าโอ้โห
โอ้
โลกนี้ก็สิมีแต่บ่าวสุกนี่แหละเพิ่นว่าเออก็ ก็ก็ลองลองลองจริงๆนะพี่น้องเนาะ
เห็นเห็นเห็นหลายๆเห็นหลายๆช่องเนาะเห็นหลายๆช่องกัน
แม่น
เอาอ่าน้องบุญน้ำก็เคยเคยเอาแบบคนมาแบบทดลองใจนะ
อืม
สีหน้าก็แบบบ่พอใจ
บ่ได้บ่ได้บ่เอาบ่มักเด้เออ
เออ บ่พอใจ เออแล้วก็เบิดในทีมงานเฮาตอนนั้นมีทางบ่อต้อยเนาะ
อ่า
แต่ก็ เอ่อบ่เตียงนี้แล้วก็บ่สุขสันต์ถามซาลี่นี่ซาลี่บอกเลยว่า
บ่มัก
อีสุกมักผู้เดียวมักอีสุก มักอีสุกผู้เดียว <laughs> ไปอยากก็
มักอีเลย
ไปเท่ามีก็ยังแต่งส้มแดง
เออ แต่
ครับปาก
เดี๋ยว
พี่น้องเอ้ย
จะจังได๋ไปอันเราเห็นเราก็อีอาบน้ำแต่งตัวแล้วเรามี
เออ
พี่น้องก็จะว่าภูมิใจเนาะขอบคุญขอบคุณทางอ่าอาจารย์คำเนาะและก็ทางน้องสุกเนาะและก็ทางเอื้อยพร้อมด้วยครอบครัวพี่น้องเอ้ยพร้อมทางพ่อของบ่าวสุกเนาะก็ถือว่าขอบอกขอบใจที่ว่ามาเยี่ยมทำข่าวพี่น้องชาวเผ่าตองเหลืองเฮาก็ถือว่าโอ้ดีใจหาอันเปรียบบ่ได้พี่น้องเงินซื้อบ่ได้เลยอ่าเดินทางมาฮอดอ่านี่ก็เกือบค่ำแล้วพี่น้องมื้อที่สองเด้พี่น้องเอ้ย
อืม ออกมาแต่เช้า
อ่า
ก็เส้นทางมันก็มีจุดที่ ได้แล้วก็บ่ได้นะ ก็เลยนั่นเดี๋ยวเฮาพากันไปนั่งพักผ่อนอยู่พุ่นเนาะ
อืม โอเค
จักหน่อยหนึงนั่งพักผ่อนก่อนจังเข้าไปหา
โดยโดย โดย โดยโดยโดย
พี่น้องตองเหลืองไป
โดยอ่ะท่านผู้ชมเนาะบายดีใจ
ไปน้องนก